ไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
คุณชาคริตครับวันนี้เราจะมาแกงปลากดคังใส่มะละกอนะครับหลังจากที่เราไปหาปลามาเนาะ ปรุงเราก็มีพริก ข่าหัวไคร้ครับใส่ลงไป ก็รอน้ำเดือดครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปลากดคังลงไป นะคุณชาคริต คุณชาคริตครับหลังจากน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปนะครับ การใส่ปลาให้สุกเร็วต้องโยนลงไปนะครับคุณชาคริต ทำให้ปลาเปื่อยง่ายเนื้ออร่อยนะคุณชาคริต โอ้ยร้อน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  ใช้ตะหลิวนี่นะครับไม่มีทัพพี แล้วก็ใช้เร่งแก๊สครับ คุณชาคริต แก๊สเราก็ ได้ที่แล้วนะครับคุณชาคริตครับ ฝาครับคุณชาคริต ปรุงไปเลยครับใส่มะขามเปียกไปนิดหน่อย ต้องด้วยชูรสครึ่งกิโล อันนี้ก็พอแล้วครับ ขาดเติมไม่ได้ครับน้ำปลาร้า ร่อยแรงทุก มะละกอครับ ช่วยให้เนื้อปลาสุกนุ่มเร็วนะครับผมมะละกอตัวช่วยให้ปลาสุกเร็วนะครับ ปลาสุกแล้วนะครับมะเขือมะละกอเปื่อยแล้วก็ผมเติมมะเขือแยงเพิ่มความหอมนะครับ มะเขือเทศลงไปด้วย แยงนี่ขาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาใต้อีสานต้องเอามาปลูกด้วยนะครับเนี่ย มาตาหล่อนะครับขาว สุดแล้วพร้อมเสิร์ฟครับผม พร้อมเสิร์ฟครับเพื่อนๆจัดกับน้ำพริกนะครับ ใช้น้ำต้มปลาทำน้ำพริกนี่โอ้โหอร่อยสุดยอด คิดถึงนะครับมีแมงวันมาด้วยครับอร่อย